เป็นไงบ้างกับคำถาม
เป็นคำถามที่หลังๆง่ายนะยังตอนแรกๆยาก
<laughs> ตอนแรกๆรู้กันไหมเนี่ยว่าแต่ละคนชอบไม่รู้ รู้ใจตลอดอ่ะเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะทำการสลับนะครับเดี๋ยวจากแถวนี้เราจะให้ทางซ้ายมือตรวจแล้วทางซ้ายมือเราจะให้ทางขวามือตรวจนะครับเดี๋ยวเราจะทำการกระจายกระดาษคำตอบไปก่อน
อืม
ต้องบอกก่อนนะว่าผู้ตรวจตอนเมื่อสักครู่นี้ทุกคนเป็นผู้เล่นต่อไปทุกคนจะเป็นคณะกรรมการ ถ้าข้อไหนมีการแก้ไขคำผิดหรือว่าแก้ไขการคำตอบนะครับ ถือว่าเป็นโมฆะให้ศูนย์เลย ถ้าข้อไหนมีการแก้ไข อะไรนะ บอกไว้แล้วลบไม่ได้ คณะกรรมการถ้าเกิดข้อไหนมีรอยลบรอยขีดรอยแก้ บวกศูนย์เลย ข้างหน้านี่แบบว่าสุดยอดมากๆ
N N สิบเจ็ด
อ่ะ
ไปเหอะพี่
และข้อไหนถูกนะครับให้เขียนเลขหนึ่งเอาไว้แล้วเดี๋ยวทำการรวมคะแนนนะตอนนี้ทุกคนได้กระดาษไปหมดหรือยังเอ่ย
ตรวจให้ด้วย
อ่ะใครยังไม่ได้ชูมือหน่อยจะได้เป็นคณะกรรมการ ห้ามมีการแกล้งเกิดขึ้นนะอันนี้ถูก <laughs> ฉันไม่ให้คะแนนไม่ได้นะ <laughs> นะเป็นแฟนคลับต้องรักกัน ให้กำลังใจแฟนคลับหน่อยได้ไหมครับ
ก็ไม่ต้องเครียดนะฮะ ไม่ใช่โอเน็ตนะครับ
<laughs> บอกว่าที่หนักกว่าโอเนี่ยหนูอยากได้กอดเนี่ยแหละ
ที่นี่เขาไม่เคยทานโอเน็ตกันหรอก
เอาเหรอ
ใช่
เขาเขาทานอะไรกันวะ
ฮะ
เขาทานอะไร
เอนชาน
บางบางบางคนทันไม่ทันไม่ว่าผมว่าบางคนลืมไปแล้วด้วยซ้ำจากการมองลงไปเอ๊ะ
โอ้โหแล้วโอ้ยแรงแรง
ถึงหรือยัง อ่ะทุกคนได้ได้กระดาษคำตอบครบยังครับ
ครบยังครับครบยัง
เอายางทางด้านหลัง ด้านหลังยังไม่ได้
อันนี้ทีมงานไปซ่อนแล้วแหละ
ไหนกระดาษคำตอบอยู่ที่ใครเอ่ย กระดาษคำตอบไปอยู่ที่ใครครับมากระจายมาเลยกระจายมาเลย ใครใครเช็คด้วยนะว่ากระดาษคำตอบอยู่ที่ตัวเองสองอันน่ะ ดูดีๆต้องคนละอันเท่านั้นนะครับเดี๋ยวจะเช็คกระดาษคำตอบกัน มา กติกาบอกไว้แล้วข้อไหนมีการขีดแก้ไขคำตอบถือว่าเป็นศูนย์ ทันทีถือว่า ถือว่าเป็นศูนย์ทันทีส่วนข้อไหนถูกนะครับกาคะแนนลงไปหนึ่งคะแนนนะครับอ่ะเรามาเริ่มเลยดีกว่าเพื่อการเสียเวลาเนาะ ทุกคนกระดาษอยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะ คำ